โตโน่ ชั่วโมงที่มีความหมาย ส่งณิชาไปฝรั่งเศส กอดหวานกลางสนามบิน โตโน่เดินทางมาส่งณิชาแฟนสาวบินไปฝรั่งเศส ภาพหวานมากเต็มไปด้วยความคิดถึงจริงๆ เพราะต้องห่างกันทำให้ช่วงเวลาสั้นไม่กี่ชั่วโมงก็มีความหมายมากๆ สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน กับนางเอกสาวณิชาณัฐณิชา จากภาพที่ออกมาหวานมากๆ เพราะโตโน่เพิ่งบินกลับมาจากการเล่นคอนเสิร์ตที่กัมพูชา ต้องบอกว่าเวลาคบเกี่ยวกันมา แต่เจ้าตัวก็มาทันเวลา ส่งแฟนสาวณิชาบินไปทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสทันเวลาพอดี จะเห็นว่าต่างคนต่างดีใจมากๆที่ได้มาเจอกันก่อนเพื่อให้หายคิดถึง เพราะต้องห่างกันนานเป็นสัปดาห์ จากภาพสนามบินที่ทั้งสองคนต่างมารอรับและมาส่งกันนั้นทำให้บรรยากาศบริเวณนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรัก โตโน่กอดณิชาอย่างแน่นเพื่อซึมซับความน่ารักของแฟนสาวไว้ สัมผัสได้เลยว่าเต็มไปด้วยความคิดถึงจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ทำเอาพื้นที่ตรงนั้นเต็มไปด้วยสีชมพูไปหมดเลยทีเดียว